สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเซลบีมาปล่อยรถเป็น Honda City ปี 2012 ค่ะ วันนี้นะคะมาปล่อยรถให้กับคุณต้นไซค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณต้นไซนะคะ แนะนำนิดนึงค่ะ ว่ามาจัดไฟแนนซ์กับทางเราเนี่ย ยุ่งยากแค่ไหนแล้วก็รวดเร็วขนาดไหนนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ไม่ยุ่งยากเลยครับ แล้วก็เร็วทันใจมากเลย เพราะว่าเอกสารบอกครบถ้วน ได้มา รอบเดียวเผื่อจบเลยได้เลยครับออกรถได้เลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ถูกด้วยอะไรเงี้ยครับออกรถถูกด้วย
ถูกด้วยแล้วก็ เซลบีดูแลดีไหมคะ
ดูแลดีครับ <laughs> ดูแลดีน้ำดื่มฟรีครับ
<laughs> ค่ะ น้ำ <laughs> ค่ะที่สำคัญน้ำดื่มฟรีนะ ก็เดี๋ยวขอสามคำกับการที่จะแนะนำคนอื่นมาซื้อรถกับที่นี่ค่ะ
สุดยอดยอดพอ <laughs> นึกไม่ออก
<laughs> ค่ะ ขอบคุณคุณต้นไทรมากๆนะคะคุณน้องด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ